สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่นะครับผม ยี่สิบแปด นะครับ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ ที่ผมจะมา นำเสนอเรื่องอดีตแฟนนะครับ ต่อจาก เมื่อวานที่ผมได้ถ่าย ได้พูดไปเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า เรื่องอดีตมันไม่สำคัญ แต่เราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือแฟนผมเนี่ย ผมขอเอ่ยชื่อนะ นางมีชื่อว่าไนท์นะครับ ชื่อจริงชื่อมายุสาเยโส ปัจจุบัน เธออายุ ยี่สิบแปด ปี นะครับ เธอเป็นศิษย์เก่า อยู่สถาบันเดียวกับผมเลยฮะ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โรงเรียนธรรมิกนะครับ เธอมีเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนคนนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นางมีชื่อว่าขนุนอายุ สิบเก้า ปี ชื่อจริงชื่อว่าธนพรเจาะเหมาะนะครับ เธอเป็นคู่ อริกับผมนะครับ มาตั้งแต่ เข้ามาเรียนใหม่ๆ ซึ่งณ ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมกับขนุนก็ยังเป็นคู่อริกันอยู่นะ คือผมแค้นเขามาก นะ ที่เขาแบบ ชอบไปสั่งให้คนนั้นคนนี้บล็อกเฟซคนนั้นคนนั้นคนนี้นะครับ แต่ เท่าที่ อ่ะ สักครู่เดี๋ยวผมขอหันแป๊บหนึ่งมัน อ่ะ ทีนี้นะครับ คือผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ผมเคยสัญญากับลุง ของอดีตแฟนผมนะ รวมถึงยายแล้วก็ครอบครัว พี่ป้าน้าอา พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เขา นะครับ ว่าผม ว่าในอนาคตเนี่ยผมสามารถดูแลลูกเขาได้ แต่เขาก็ไม่ปักใจเชื่อนะ ก็ยังกีดกัน มาจนถึงทุกวันนี้ ก็มารอดูกันว่า ในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะกลับมาติดตามเฟซผมหรือเปล่า หรือว่าเขาจะกลับมา ติดตาม ความเคลื่อนไหวบนบนเฟซบุ๊กผมไหมนะครับ เพราะผมมีเฟซอยู่สองบัญชีเนาะ คือศิษย์เก่าทำมิกก็คือเฟซผมเองตัวผมเอง บูธเด็กโยธิน นั่นก็คือเฟซผมเช่นกันนะครับ ที่ผมตั้งเพราะว่าผมจะตั้งให้มันคล้องกับ สถาบันของผมนะครับ ที่ผมได้จบออกมา แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า นะครับ ถ้าใครมีแฟนนะครับ ย้ำนะ อย่าชวนเขาทะเลาะนะครับ แล้วก็ อย่าติดเกมมากจนเกินไปนะครับผม เราต้องหาเวลามาสนใจแฟนเราบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังปรับนะครับ ปรับเวลา นะครับ ปรับเวลาหมายถึงว่าก็คือเล่นเกมน้อยลง นะครับผม ดู YouTube ดู TikTok อะไรเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หาเวลา ดูโพสต์ดูเฟซ Messenger มากขึ้นนะครับ เพื่อตอบโจทย์นะครับ ก็ผมถ้าแฟนผม comeback กลับมา ถ้าเขายังไม่ move on นะ ถ้าเขาแบบว่า comeback กลับมาแล้วมาติดตามเฟซผมเนี่ย ผมก็จะรอดูพฤติกรรมนะ
B T. ว่าง
ผมก็จะรอดูพฤติกรรมของเขา นิสัยแล้วก็บุคลิกของเขาว่าเขาจะเหมือนเดิมไหม ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ให้ผมลองพิชิต ไม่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 ใช่พิชิตสินะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่า ผมกับอดีตแฟนจะได้กลับมาคบกันหรือเปล่าในหนึ่งปีข้างหน้านี้นะครับ แต่ผมคิดว่าเขายังติดตาม YouTube ผมอยู่นะ คือเขายังติดตาม YouTube ติดตาม TikTok เพื่อดูความเคลื่อนไหวของผม แต่ผมเชื่อว่าณตอนเนี้ยเขายังไม่ปลดบล็อกอ่าเขายังไม่ปลดบล็อกเฟซผม Messenger ผม หรือเขายังไม่ปลดบล็อกไลน์ผมแน่นอน แม้แต่เบอร์ผมเขาก็น่าจะลบไปแล้วก็เป็นได้นะครับ ผมเองก็ลบเบอร์เขาทิ้งเช่นกัน แต่ผมยังมีเบอร์ยายเขาอยู่นะครับ อ่า ผมก็เคยสัญญาไว้กับเขานะ ผมเคยสัญญากับเขาไว้ว่า สักวันหนึ่งผมจะซื้อโทรศัพท์ให้เขา แล้วผมบอกเลยว่าเงินในบัญชีผมเนี่ย มีเงินพอที่ว่าจะซื้อโทรศัพท์ให้เขาได้เครื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะมากมายนะในบัญชีนะ ส่วนมากจะใช้แต่เงินออมทรัพย์นะครับ ก็ ถ้าอดีตแฟนผมเข้ามาฟังหรือว่าเข้ามาดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok สองบัญชีที่เขาได้ติดตาม ผมก็อยากจะบอกเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะผมให้อภัยหมด แต่ผมอยากจะขอเขาบางสิ่งบางอย่างก็คืออย่างเดียว ก็คือให้ผมได้ทำหน้าที่คำว่าให้ผมได้ทำหน้าที่กตัญญูกตเวทีต่อไหนผมได้ทำหน้าที่กตัญญูกตเวที หรือว่ามุทิตาจิตต่อ ผู้อาวุโสไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเขาแม่เขาหรือลุงพี่ป้าน้าอาแล้วก็ยายเขาเนี่ย ให้ผมได้ทำพิธีขอขมาเพื่อแก้กรรมนะครับ ที่ผมได้ล่วงเกินครอบครัวเขาอันนี้อ่าที่ผมได้ล่วงได้ล่วงเกินครอบครัวเขานะครับ แต่ถ้าอดีตแฟนผมเขายอมแบบว่าไม่ขัดขวางยอมหลีกทางให้ผมไปขอขมาเนี่ย มันก็จะเป็นการสิ้นสุดลงณตรงนั้นนะครับ มันก็จะเป็นการจบลง แต่ผมเชื่อว่าน้าเขาเนี่ยนะครับ น่าจะเข้าใจผมได้นะ น่าจะเข้าใจ คือผมไม่อยากให้ครอบครัวของอดีตแฟนผมเนี่ยมองข้ามว่า ผมนี่ไร้ความสามารถไร้ปัญญาไร้ความคิด สมองทึบสมองไม่ดี สมองไร้ความสมองไร้ปัญญา ไม่มีความคิด ขับรถไม่ได้ไม่เกี่ยว นะครับ ทุกวันนี้คนตาบอด คบกัน เป็นผัวเป็นเมียเป็นแฟนกันมี ถมเถไปนะครับผมขับรถไม่ได้ก็ยังมี ญาติพี่น้องขับให้นะครับผมถึงแม้ว่าเรื่องส่วนตัวเราจะไม่มี แต่เราก็สามารถมามี กันสองต่อสองในบ้านและแม้ถ้าอยู่ที่ไกลกันก็ สามารถคุยกันทาง Messenger นะครับโทร ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Audio Call Video Call ได้หมดนะครับ ก็อยากจะบอก ทุกคนที่มีแฟนนะตอนนี้เนาะ ที่ว่าเลิกกันไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้เลิกกันก็ อยากให้คิดสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ยี่สิบห้านะครับแฟนผมก็อดีตแฟนผมก็ เธอก็อายุสิบแปดนะครับคือก็คือเธออายุสิบแปดเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะพอนะครับยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับยังไม่ยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับก็ จะไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเนาะก็อย่างที่ผมบอก อืม แต่ผมยังแต่ผมไม่ไม่ไม่เชื่อนะว่า เขาจะไปมีแฟนใหม่ คือถ้าเขามีแฟนใหม่ผมต้องเข้าไปดูเฟซเขาได้นะครับดูสถานะของของเขาได้แต่นี่เขาบล็อกเราทุกช่องทางการติดต่อ นะครับ แน่นอน นะเพราะว่าต่อให้ผมค้นหาทาง Messenger หรือว่าทาง Facebook ให้ตายยังไงผมก็ไม่เจอนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าไม่เจอแน่นอนนะครับ บอกแล้วว่าไม่เจอ นะอันนี้อยากจะบอกแล้วว่า ผม ตอนนี้สบายนะครับสบาย นะครับไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย แต่อยากจะบอกกับอดีตแฟนผมว่า มันก็ไม่แน่หรอกนะถ้าคุณ หรือว่าถ้าเธอกลับมาครั้งเนี้ย ผมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ จากที่ผมเคยเล่นเกมเนี่ย ก็อาจจะเล่นน้อยลงนะครับอาจจะหันมาสนใจ คุณมากขึ้นก็เป็นได้นะครับเพราะช่วงนี้ผมก็ ดู YouTube ดูอะไรนะเล่นเกมก็ เล่นน้อยลงนะครับก็ไม่ได้เล่นเยอะเหมือนแต่ก่อน ผมยังมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ผมทะเลาะกับแฟนนะครับเรื่องเกมนี่แหละ เดี๋ยวประมาณสักเดือน ธันวาธันวามกราอ่ะประมาณเดือนมกราปีหกเจ็ดนะครับผมจะเอามาลงให้ดู เป็นคลิปเก่า เมื่อปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อปีหกห้า หกสี่ หกห้า ที่ผ่านมานะครับวันที่ผมกลับบ้านใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดู ผมได้คลิปมานะครับก็ก็เยอะอยู่นะที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูนะครับ ผมจะรวมคลิปรีมิกคลิปต่างๆ ทั้งเก่าและทั้งเก่าเก่าๆเลยนะที่ อดีตแฟนผมได้ทำไว้นะครับผมจะมาลงให้ดู มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมทะเลาะกับแฟนเขาแล้วก็มีเสียงลุงเขานะครับ ลุงเขาก็เป็นคนช่วยพูดแต่ลุงแต่ลุงเขาก็ดีนะลุงเขาดี ลุงเขาปัจจุบันนี้ก็เป็นช่างซ่อมรถนะครับลุงเขาดีนะดี เขาเคยอยากจะให้ผมกับ หลานเขาเนี่ยคบกัน